ต้องถอดถุงมือก่อนนะ ถอดถุงมือก่อนไปรับโทรศัพท์แล้วก็ล้างมือแล้วก็มาทำต่อ ถ้าจำเป็น แต่ปกติแล้วเราก็จะไม่รับโทรศัพท์ขณะทำงานนะพอดีครูมีนัดสำคัญครูเลยต้องเปิดโทรศัพท์ไว้ อาจารย์ก็โทรมา อ่ะพอเราตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องทำ wet dressing อีกรอบหนึ่งเพราะว่าของเหลวที่อยู่ข้างในมันก็จะขึ้นมาตอนที่เราดึงตอนเมื่อกี้เราดึงใช่ไหมเรามีการดึง drain นะคะ เราก็จะ ทำ wet dressing อีกรอบหนึ่งทำให้สะอาดทำเหมือนเดิมค่ะนักศึกษาหลักการก็คือเช็ด กดเช็ด จนกว่าแผลจะสะอาด แผลสะอาดอย่างไรก็ดูด้วยลูกตาของเรานี่แหละ กดไปที่โคนนะคะ กดแล้วก็ไล่นะ ไล่ของเหลวมาแล้วก็เอา เนี้ยป้าย ทิ้งไป อย่าลืมว่า normal saline เนี่ยเราใช้เช็ดในแผลเท่านั้นเนาะทำแบบเดิมกันเนี่ยสมมติว่าเราเหลืออยู่ มันยังมีอยู่เนาะก็ทำจนมันสะอาดนะคะนักศึกษามันเยอะใช่ไหมแล้วก็กลับสำลีนิดนึง แล้วก็เช็ดแล้วก็ป้าย <coughs> แล้วเห็น skin รอบๆนี้ไหมมันก็จะเปียกๆ ก็จะมีของเหลวอยู่เหลือก้อนสุดท้ายเราก็ใช้ซะ เช็ด นะคะเช็ด สองข้างก็กลับคนละด้านได้ทิ้งไป แล้วสุดท้ายก่อนที่เราจะปิด พอดีมันหมดแล้ว แอลกอฮอล์สำลีแอลกอฮอล์เช็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิด <coughs> ทีนี้ ขั้นตอนสำคัญของการปิด gauze drain ที่ครูเคยบอกว่าเราต้องใช้ wire gauze นะคะ wire gauze นี่ก็คือตัวที่จะพยุงให้ท่ออยู่แบบนี้ นักศึกษาลองนึกดูว่าถ้าเราไม่ใช้ wire gauze นะคะ เราใช้ก๊อซปิดลงไป อันนี้ก็จะถูกพับแบบนี้ พวกน้ำเลือดน้ำหนองก็จะออกมาไม่ได้ ก็จะทำให้แผลอักเสบมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราต้องใช้ forceps สองอันช่วยกัน ก็ใช้ forceps อีกอันหนึ่งนะคะ จับแล้วก็วางลงไปนะคะ สอดลงไปใต้ เอา เข็มกลัดที่เรากลัดไว้เนี่ยขึ้นมานอนอยู่บนนี้เห็นไหมคะ ท่อเราก็จะตั้งอยู่ เข็มกลัดก็จะอยู่อย่างนี้ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะไปทิ่มตำแล้วก็จะปลุกเข้าไป เนาะ อีกอันหนึ่งประกบกัน ประกบกันสองข้าง การทำแผลนี่ก็จะเป็นศิลปะเหมือนกัน ก็ทำแล้วให้มันออกมาโอเค เรียบร้อยสวยงาม โอเคไหม เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ก๊อซ นะคะ
เออพี่ก็ทิ้งไว้ทีนึง
ใช้ก๊อซหนานิดนึงสำหรับอ๋อย่นไปซะละ สำหรับไอแผลที่มันเป็นก๊อซ drain ที่มันเป็น penrose drain เนี่ยมันจะมีสิ่งคัดหลั่งเยอะนะคะนักศึกษา ของจริงต้องก๊อซหนากว่านี้นะโปะลงไปเลยอาจจะต้องใช้ top ก๊อซ วางลงไปแล้วก็เรียบร้อย พอเราทำแผลเสร็จแล้วเนี่ย ก่อนที่เราตอนนั้นเราบอกไม่เห็นเรียบร้อยเลยจ้ะ <laughs> นะคือเราเสร็จแล้วก่อนที่เราจะ จัดการพวกนี้เราก็เก็บ ของพวกนี้ก่อนที่เรา จะติดพลาสเตอร์เราต้องถอดถุงมือก่อนแต่ก่อนที่เราจะถอดถุงมือหันมาเก็บของพวกนี้นะคะ ของสกปรกทั้งหลายเนี่ยพร้อมที่จะ move ออกไปไว้ข้างหลังนะคะ หยิบจับของพวกนี้ต้องระมัดระวังนะคะมันจะทิ่มตำมือเรานะคะ ก็มันก็เหมือนเข็มฉีดยาแหละเพราะมัน contaminate คนไข้แล้วมีเชื้อโรคไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะเอาไปทิ้งใน ที่ที่ทิ้งเข็มนะคะที่ที่ทิ้งเข็มแล้วก็เอามันไปด้วยโอเคเรียบร้อย หันมาดูนี่นิดนึง ว่าถ้ามัน เราก็จะเก็บมันด้วยเก็บมันให้เรียบร้อยพร้อมที่เราจะ move ออกไปจากวอร์ด แล้วก็ถอดถุงมือ เวลาถอดถุงมือให้กำมือไว้นะคะแล้วก็ถุงมือคู่ด้านที่ถ้าเรามือเหลือมือเดียวเราก็จะเอามือเราสอดเข้าไปข้างใน แล้วก็ม้วนมันออกมา เราก็ทำเลย ก็บอกโอเคคุณเจนนี่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปิดแผลให้นะคะ วันนี้แผลดีนะคะแผลที่ตัดไหมไปติดดี นะคะก็ที่จะปิดแผลให้แต่ว่าถ้าคุณเจนนี่อาบน้ำก็สามารถเปิดแผลนี้ได้เลยนะคะสำหรับแผลที่เหลือเนี่ยอย่าเพิ่งให้ถูกน้ำนะคะต้องระมัดระวังถ้าแผลโดนน้ำเวลาไปห้องน้ำเนี่ยก็ให้แจ้งพยาบาลให้ทำแผลให้ใหม่นะคะแล้วก็แผลวันนี้ดีขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เยอะนะคะก็แนะนำเรื่องการปฏิบัติตัว ในการดูแลบาดแผลเวลาเราทำแผลไปเนี่ยเราก็คุยกับคนไข้ไปเหมือนที่ครูคุยกับนักศึกษาเนี่ย แผลดีนะคะตอนนี้เจ็บไหมวันนี้กินอะไรได้บ้างประเมินดูว่าเขาดูแลตัวเองเป็นอย่างไร กินอาหารโรงพยาบาลได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แนะนำว่า ทำอย่างไรแผลถึงจะหายนะแนะนำเข้าไป วิธีปิดแผลนะคะ คือคนที่ ติดพลาสเตอร์จะต้องไม่ใช่คนที่ใส่ถุงมือเนาะ ก็เราก็ตัด อันนี้ไม่ถูกนะถ้าเกิดจริงๆอันนี้ สมมุติว่ามันไม่มีแผลเพราะเราไม่ได้ทำจริงๆถ้ามันมีแผลปุ๊บเราจะต้องไม่เอาพลาสเตอร์มาโดนแผลเขาอย่างนี้ ก็ใช้ ถ้าเราตัดพลาสเตอร์นะคะพลาสเตอร์คู่กันเนี่ยตัดให้มันยาวเท่ากัน ก็เพื่อความสวยงาม ไม่ใช่อันนึงยาวโดเด้อันนึงสั้นก็ดุดๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่าเราไปติดพลาสเตอร์ที่บริเวณหน้าอก นะคะหน้าอกของผู้ป่วยเนาะให้หลีกเลี่ยงที่ติดไปบริเวณหัวนมนะหัวนมเขาเนี่ยอย่าไปให้พลาสเตอร์โดนนะคะนักศึกษาถ้าจำเป็นจะต้องพาดผ่านมาก็เอาก๊อซมาปิดให้เขาด้วย นะคะเพราะว่าหัวนมเนี่ยมันบางแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดึงพลาสเตอร์อาจจะทำให้เป็นแผลได้ หัวเราะ อันนี้เรื่องจริงอย่าไปติดของเขาเชียว อ่ะมีอะไรจะถามไหม อ่ะคุณเจนนี่ทำแผลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ ดูแล อุปกรณ์อะไรนะเสื้อผ้าเนาะจัดท่าผู้ป่วยให้เรียบร้อยแล้วก็คุยกับคนไข้ไปว่าเขาต้องดูแลตัวเองยังไง แล้วเราก็จากไป เดี๋ยวแผลนี้จะทำอีกครั้งก็พรุ่งนี้เช้านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแผลเปียกหรือปวดแผลหรือว่ามี มันซึมเปื้อนเยอะก็ขอให้แจ้งพยาบาลได้นะคะแผลเนี่ยตามปกติแล้วถ้าแผลที่มันไม่สกปรกเราก็ทำวันละครั้ง แต่ กรณีที่มันมีอุบิเหตุมีการปนเปื้อนมีการเปียกชื้นหรือว่าเลือดออกหรือว่าหนองเยิ้มเยอะเนี่ยเราก็ทำนะคะต้องทำให้มันดูสะอาด โอเคเรียบร้อยละเรื่องการทำแผลมีใครจะถามอะไรไหม